พร้อมหรือไม่พร้อม Are you ready? Are you ready? Yeah. อ่ะนับค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
ได้เท่าไหร่คะ
สาม
สาม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เท่าไหร่คะ
ห้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ได้เท่าไหร่คะ เออ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ได้เท่าไหร่คะ
10 สอง สาม สี่ ห้า
ได้เท่าไหร่คะ
ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่
เท่าไหร่คะ
สี่
เออเริ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่
นับสี่ต้องได้
สี่
เออเริ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ได้เท่าไหร่ครับ ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ได้เท่าไหร่ครับ
เจ็ด
เออ ต่อไป ได้เท่าไหร่ครับ โอเค
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ได้เท่าไหร่ครับ ได้เจ็ด
หนึ่ง สอง สาม สี่
เออหนึ่ง สอง สามโอเค
1 2 3 4 3 4 5 6 7 8 9 10.
ตบมือให้ตัวเองหน่อย